อยู่ใส่ยาบ้านะโอ้เส
คุณครูจัดนักเรียนไปเป็นทีมเลยครับคุณครูพาไปคุณครูพาไป ไปเข้าไปหนี
เอาเด็กน้อยมาแลกยาบ้า
หนีก่อนหนีเร็ว
เอามา
อย่ายิ้ม
ขาดตัวเนี่ย
ค่อยไปค่อยไป
ฮะ
ไปด้วยกันดูคุณครูพาไปตรงไหน
ขาดตัวเนี่ย
เออ
เรียนหนีไปเส เฮ้ยเรียนหนีไปเส เฮ้ย เด็กน้อยอยู่เส ออกกันเนี่ย มีปาดคอยมาเนี่ย
ถ้าเขาเปิดเขาจะมองเห็นด้านนี้ นะ ส่วนที่หลบอยู่นั่นก็ได้หลบได้เหมือนกันนะครับแต่ด้านนี้เขาจะมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาเข้ามาเขาก็จะมองเห็นนะเขาโผล่มา แล้วเราก็ฟาดเลย สมมติว่าฟาดพูดว่าตีนะพูดว่าตี ตี หมอบลงเลยตี ตีเสร็จแล้ว ดันไว้ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้ เอาออกมาทางนี้เอาออกมา เดี๋ยว เอากดไว้กดไว้เปิดช่องให้พวกเราที่อยู่ข้างในนี้หนีออกไป แต่เราก็ตีแล้วนะอยู่แล้วนะ
ปัดคอที่มือเนี่ย วางอาวุธทิ้งอาวุธเอาจากบ้ามาทิ้งอาวุธขอเทียบทิ้งอาวุธขอเทียบ ขอเทียบทัด เอา ลงไป เอา เก็บ เอากุญแจมือ เออปล่อยผมเมีย จะไม่ยังปล่อยเมีย โอ้ยตำรวจรังแกประชาชนโอ้ย โอ้ยตำรวจรังแกประชาชน กี่ไร่แท้เออ โอ้ยกี่ไร่แท้ ตำรวจรังแกประชาชน